แต่แชมป์ต้องร้องบนความกดดัน เพื่อไม่ให้มีบาดแผลและคว้าชัยชนะ ลุ้นและเอาใจช่วยแชมป์กันครับ ในบทเพลงอ้ายบ่แม่นเขา
ยามน้ำตาย้อยอายคอยซับด้วยใจหัก แอบห่วงแอบหักก่อนที่เขาคบเจ้าตั้งโดน จนหักจากเขา เฮ็ดให้ใจน้องเศร้าสับสน น้องยังมีอายทั้งคนคอยยืนเคียงข้างฟังเสียงน้ำตา ทุ่มทำทุกอย่าง หาทางให้เจ็บเจ้าหาย น้องเปลยว่าใจกำลังจะหักหักง่ายแล้วนะ พอได้ข่าวเขาก็นั่งซึมต่อและขอเวลา จากสิ่งที่เจ้าเป็นมาฟังเด้อน้องลาสิเว้าแป้นแป้น อายว่าแม่นเขาหักแปรตายก็ได้ซ้ำนี้ เป็นพี่ชายที่คอยหวังดีแต่บ่มีสิทธิ์ได้เป็นแฟน ห้อยหักจากเขาคนจังอายบ่อาจสวมแทน แม้นว่าเคยใช้อ้อมแขนปลอบโยนน้องนับครั้งบ่ ถ้วน ถ้าน้ำท่วมโลกพุ่นบ่น้องสิลืมเขา อยากเศร้าอยากเหงา น้องก็เหงามาพอสมควร ยามเผลอลืมเขาข้าซบไหลอายผ่านอายคู่ควร บาดลมความหลังพัดพวนเจ้าขึ้นฮอดเขา อายข้าเบิดค่า มีสิทธิ์ได้เป็นแฟน ห้อยหักจากเขาคนจังอายบ่อาจสวมแทน แม่นว่าเคยใช้อ้อมแขนปลอบโยนน้องนับครั้งบ่ ทวน ถ้าน้ำท่วมโลกพุ่นบ่น้องสิลืมเขา อยากเศร้าอยากเหงา น้องก็เหงามาพอสมควร ยามเผลอลืมเขาก็ซบไหลอายผ่านอายคู่ควร บาดลมความหลังพัดพวนเจ้าขึ้นฮอดเขา อายข้าเบิดคา
วันนี้มนแคนปะทะมนแคนนะคะกับเพลงนี้ หนูร้องท้ายๆเพลงดี ท้ายเพลงโอ้โหลูกคอมาเสียงเต็ม แต่ขึ้นมาช่วงแรกเท่านั้นเอง บรรทัดแรกคำแรกเลยเหมือนไม่มั่นใจ นะคะมีความรู้สึกอย่างนั้นมันมาไม่เต็มอะคำว่ายามอะ
ยามน้ำตาย้อยอายคอยซับด้วยใจหัก
เหมือนมันไม่ชัดเจนแต่ช่วงหลังร้องดีมากวันนี้มนแคนปะทะมนแคนนี่ก็ไม่เบานี่ไม่เบาเดี๋ยวรอชมกันค่ะใครจะอยู่ค่ะ
เบียร์นะครับแก้เกมโดย โดยการใช้เพลงของมนแคนนะครับ มาสู้ กับโฟร์โมสนะครับผมเห็นนิ่งๆซื่อๆนะครับไม่ธรรมดาครับมนแคนก็ต้องมนแคนครับ ครับเพื่อความไม่ประมาทนะครับผม ถ้าเพลงแนวเนี้ย เสียงของเบียร์จะได้อยู่แล้ว นะครับมนต์เสน่ห์ของเสียงของเบียร์จะได้อยู่แล้วนะครับผมแต่เพลงนี้ด้วยจังหวะที่มัน มันเร็วขึ้นเหมือนจังหวะบังคับเพราะฉะนั้นช่วงแรกๆเหมือนเหมือนเหมือนยังมาไม่เต็ม เหมือนยังมาไม่เต็ม ไอ้ลูกแหบเสน่ห์ไอ้ลูกอะไรเนี่ยยังยังไม่พลิ้วเท่าที่ควร นะครับพอกลับมาหลังสโลนี่ดี หลังสโลนี่ดี ท่อนหนึ่งท่อนสองยังมีแบบแกว่งๆบ้างฟังดูแล้วยังมีคำที่ห้วนๆอยู่พี่บอกตลอดบางทีมันถ้ามันคำเยอะเนี่ยเบียร์จะ บางทีจะแบบจะรวบแล้วก็มันก็จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผมมันก็เลยดูแกว่งๆไปเท่านั้นเองนะครับแต่เสียงเต็ม ยังทรงพลังอยู่ครับ
มนแคนเจอมนแคนนะครับเป็นสงครามแก่นคูนไปแล้ว <laughs> คู่นี้นะครับ เสียงของทั้งสองคนเนี่ย ไม่ว่าจะเลือกต้นแบบเป็นไม้พิรมพรไผ่พงศธรมนแคนแก่นคูน หรือไหมไทยได้หมด อยู่ในเสียงตระกูลอีสานเสียงเศร้า ถือว่าเข้ากับทั้งคู่เลยเพราะเป็นคนที่อยู่ในตระกูลเสียงแบบเดียวกันอันนี้ในความเห็นของครูนะครับเสียงมีเสน่ห์เสียงเพราะแล้วก็มีเส้นเสียงเศร้า มีความเศร้าอยู่ในน้ำเสียง ซึ่งวงการเพลงลูกทุ่งอีสานหามากคนแบบนี้นะครับและทั้งเบียร์แล้วก็โมดมีวันนี้เบียร์ตั้งรับด้วยงานเพลงนี้ครูก็เห็นด้วยเพราะเข้ากับบุคลิกเสียงตัวเองนะครับ มาก็มารอดูว่า เราจะทำได้ดีแค่ไหน อย่างโมดนี่ถึงแม้ว่าเขาจะมีความประหม่าแต่อย่าลืมว่าเขาไม่พลาดเลย เขาเก็บได้หมดก็มาลุ้นว่าเบียร์นี่เวลาร้องนี่ ซึ่งมันเป็นจุดอ่อนที่ครูรู้สึกอยู่ตลอดเวลาว่าเหมือนจะขาดความมั่นใจอยู่ลึกๆอยู่เหมือนกัน มีอาการทำให้คนฟังคอยลุ้นเสมอว่าจะลืมเนื้อไม่ลืมเนื้อ จะเต็มไม่เต็มจะหลุดไม่หลุดอยู่ตลอดเวลาซึ่งนั่นคือจุดอ่อนที่เบียร์ยังต้องแก้ต่อไปนะครับการร้องเนี่ยครูมองว่า มีจุดที่ เป็นจุดแข็งก็ยังเป็นเรื่องเดิมคือแก้วเสียงแล้วก็อารมณ์เพลง แล้วก็ความไพเราะมันก็ห่อด้วยกันมานะครับนั่นก็คือเป็นจุดแข็งของเบียร์อยู่แล้ว แต่จุดที่ต้องแก้ในในการร้องรอบนี้ครูต้องบอกว่าร้องเพลงนี้ drop ลงกว่าเพลงที่แล้ว ตอนร้องมือถือมือสองร้องได้เต็มมากอิ่มมาก และก็ลื่นไหลมาก แต่เพลงนี้มีอาการเหมือนขาดความมั่นใจเพราะฉะนั้นอย่างแรกที่ต้องเติมคือพลังถึงแม้ว่าเราฟังอิ่มก็ตามแต่เหมือนว่าเบียร์มีมากกว่านี้ ต้องใส่มากกว่านี้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเสียงเพราะแค่ไหนก็ตามแต่ถ้าร้องแล้วทำให้คนฟังมีความรู้สึกว่ามันจะรอดไม่รอดเนี่ยแสดงว่าเส้นทางความสำเร็จเรายังมีปัญหาเพราะฉะนั้นพลังต้องเติม นะครับอันที่สองก็คือคำไม่ชัดมันยังมีหลายจุดมากที่เบียร์ออกเสียงกำกวม ไม่ใช่ผิดนะแต่มันไม่คมพอที่จะทำให้คนฟังแปลความหมายได้โดยเฉพาะเราร้องลูกทุ่งอีสานนี่เราต้องร้องเผื่อคนภาคอื่นด้วย ถ้าเราไม่ชัดซะแล้วนี่มันก็ยิ่งหนักเพิ่มภาระให้เขาเป็นสองเท่า อย่างอื่นก็ถือว่าทำได้ดีแต่ยังไม่ค่อยพอครับ
โอ้